สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มโดนหมาในปั๊มไล่กัดไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครออกมารับผิดชอบซ้ำโดนมาแล้วหลายคน กลายเป็นประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์หลังจากที่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มลำปางซิตี้โดยระบุว่าเตือนภัยผู้ใช้บริการปั๊มน้ำมันป่าขามลำปางโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์และจักรยานหมาที่อยู่ในปั๊มไล่กัดคนไม่มีใครช่วยเหลือไล่หมาและไม่ออกมารับผิดชอบบอกว่าหมามาอยู่เองแต่หมานั่งเฝ้าหัวปั๊มน้ำมันอยู่ปกติใช้บริการตลอดเพราะใกล้บ้านตั้งแต่นี้ไปงดใช้บริการตลอดชีวิตแล้วกันกฎหมายคุ้มครองการทารุณกรรมสัตว์ควรสอดคล้องกับสภาพความจริงด้วยเลี้ยงแล้วดูแลไม่ได้ก็อย่าไปเลี้ยงให้เดือดร้อนชาวบ้านเลยโดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากอาทิเช่นคงงดใช้บริการละเจ้าของปั๊มต้องรับผิดชอบต้องอย่ามีหมาในปั๊มถ้าอยากมีก็ต้องควบคุมมันได้ทำงานขายและบริการสาธารณะต้องไม่มีปัญหากับคนสาธารณะทั่วไปอีกความคิดเห็นบอกว่าใช่มันจะนอนอยู่ตรงที่เราจะต้องไปจอดรถเติมน้ำมันเราก็กลัวแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงใครจะไปรู้อะมันจะกัดตอนไหนเจ้าของทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่กัดมันไม่กัดมันไม่กัดเธอนะสิแต่มันกัดฉันอีกความคิดเห็นบอกว่าผมก็ไปเติมประจำส่วนมากหมาก็จะนอนเฉยๆไม่ไล่ไม่เห่าแต่ถ้าผมเป็นเจ้าของปั๊มผมจะรับผิดชอบพาคุณไปหาหมอจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แล้วก็เยียวยาคุณพร้อมขอโทษบางทีคนก็ไม่ต้องการเยียวยาเป็นตัวเงินแค่มีน้ำใจดูแลเขาก็พอใจแล้วอีกความคิดเห็นบอกว่าเคยโดนไล่อยู่เหมือนกันครับอีกความคิดเห็นบอกว่าผมก็เคยโดนกัดครับแต่โชคดีที่กัดไม่เข้าผมถามเด็กปั๊มเขาบอกว่าเป็นหมาของทางปั๊มครับอีกความคิดเห็นบอกว่าเคยถูกกัดเหมือนกันค่ะทั้งเด็กปั๊มและเจ้าของปั๊มบอกพี่ทุกทีไม่เห็นกัดใครแล้วเขาก็หัวเราะไม่มีคำขอโทษจากใครในนั้นเลยค่ะเป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณครับ